เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่าการเทรดเนี่ยมันเหมือนกับการโยนเหรียญเลยกำไรก็คือโชคดี ขาดทุนก็คือโชคร้าย เอ แต่ถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นล่ะครับ ถ้าเราลองมองว่าการเทรดมันคือทักษะ คือการแสดงผลงานชั้นสูง เหมือนกับนักกีฬาระดับโลก วันนี้เนี่ยเราจะมาลองดูแนวคิดหนึ่งจากงานของ Brett Steenbarger ที่บอกเลยว่าอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองการเทรดไปเลยก็ได้ครับ โอ้โห ความรู้สึกแบบนี้คุ้นๆกันไหมครับ มันเหมือนโดนหมัดน็อกกลางอากาศเลยเนอะ เอาจริงนะ เรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเทรดเดอร์เยอะมากเลยครับ ที่การตัดสินใจด้วยอารมณ์แค่แวบเดียว มันนำไปสู่ความเจ็บปวดจากการขาดทุน แล้วมันก็กลายเป็นวังวนที่แบบ เฮ้ย หาทางออกไม่เจอสักที ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันชี้ไปที่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยคุณสตีนบาร์เกอร์เนี่ยเขาชี้ให้เราเห็นเลยว่า จริง ๆ แล้วตลาดไม่ได้จ้องจะเล่นงานเราเลยนะ แต่ศัตรูตัวจริง ตัวฉกาจเลยนะ มันซ่อนอยู่ในใจเราเองนี่แหละครับไอ้ความโลภความกลัว หรือแบบอารมณ์อยากเอาคืนอะอารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้ พวกเนี้ยแหละคือตัวการที่ทำให้เราแพ้ สุดท้ายที่เราแพ้เนี่ยไม่ใช่ว่ารู้ไม่พอนะ แต่เป็นเพราะเราอะตามใจตัวเองไม่ทันต่างหาก โอเคพอเรารู้แล้วว่าปัญหาจริง ๆ มันอยู่ข้างในตัวเรานี่เอง งั้นเรามาเริ่มปรับมุมมองกันตั้งแต่แรกเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือมานิยามคำว่าวันที่ดีของการเทรดกันใหม่หมดเลย คุณสตีนบาร์เกอร์เนี่ยเขาบอกแก่นสำคัญไว้เลยนะว่า การเทรดให้สำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยเลยครับ แต่มันคือเรื่องของผลงานหรือ performance ที่เราสร้างขึ้นมาเอง ฝึกฝนได้ พัฒนาได้ คิดภาพตามง่ายๆ เหมือนนักกีฬาอาชีพที่ซ้อมทุกวันสิครับ ความสำเร็จของเขาเนี่ยไม่ได้วัดกันที่ว่าต้องชนะทุกแมตช์นะ แต่วัดกันที่ว่าเขาทำตามแผนการซ้อมได้ดีแค่ไหนต่างหากล่ะครับ นี่แหละครับ คือความต่างแบบฟ้ากับเหวเลยนะ ระหว่างมือสมัครเล่นกับมืออาชีพ ฝั่งหนึ่งเนี่ยโอ้โห อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไปกับผลลัพธ์เลยกำไรปุ๊บ ฉันนี่เก่งสุดๆ ขาดทุนหน่อยโลกถล่มแต่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งโปรเขาจะวัดความสำเร็จจากสิ่งที่เขาควบคุมได้จริง ๆ นั่นก็คือ เฮ้ย วันนี้ทำตามแผนได้ไหม มีวินัยหรือเปล่า แล้วไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุนนะ เขาจะเอาผลลัพธ์นั่นแหละมาเป็นบทเรียนเพื่อไปต่อ ทีนี้ลองถามใจตัวเองดูนะครับ ถ้าเราลองเปลี่ยนไม้บรรทัดวัดความสำเร็จดู จากที่เคยวัดแค่กำไร มาเป็นการทำตามแผนได้เป๊ะๆเนี่ย คิดว่าเราจะรู้สึกกดดันน้อยลงไหมครับ แล้วจะมีพลังใจในการพัฒนาตัวเองมากขึ้นขนาดไหน ก็นะ พอเราไม่กลัวที่จะแพ้แล้วเนี่ย เราก็จะกล้าที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นได้เต็มที่ไงครับ โอเค พอเรามี mindset ที่ถูกต้องแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาลงมือทำจริงกันแล้วแหละครับ มาดูกันดีกว่าว่าการฝึกแบบโปรโปรเนี่ยเขาทำกันยังไง คือการที่เราจะเก่งขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่เทรดไปเรื่อยๆ แล้วหวังว่าเออเดี๋ยวประสบการณ์จะสอนเราเองนะ แต่มันต้องการการฝึกอย่างจงใจครับ หรือที่เขาเรียกว่า deliberate practice นึกภาพนักเทนนิสที่ไม่ได้แค่ตีโต้ไปมาสนุกสนุกๆแต่เขาจะซ้อมไอ้ลูกโฟร์แฮนด์ที่ตัวเองพลาดบ่อยๆเนี่ยซ้ำๆๆๆอยู่อย่างนั้นแหละ การเทรดก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ เราต้องหาให้เจอว่าเราพลาดตรงไหนซ้ำๆแล้วก็จี้จุดนั้นเลย ฝึกเพื่อแก้ไขมันโดยเฉพาะ ของแบบนี้มันไม่ได้เก่งกันข้ามคืนหรอกครับ มันเหมือนการสร้างตึกนะ ต้องไปทีละชั้นชั้นขั้นแรกเลยนะ เราต้องมีวัตถุดิบก่อนก็คือข้อมูล พอมีข้อมูลแล้วขั้น สอง ก็คือเอาไปทดลองใช้จริง ซึ่งแน่นอนมันต้องมีพลาดกันบ้างแหละ พอพลาดแล้วก็มาถึงขั้นที่ สาม คือการปรับปรุงครับ กลับมาวิเคราะห์เลยว่าพลาดเพราะอะไร แล้วก็ตัดสิ่งที่ไม่ work ทิ้งไป เหลือไว้แต่สิ่งที่ใช้ได้ผล และสุดท้ายเนี่ยก็คือทำซ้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 ำจนมันฝังเข้าไปในสัญชาตญาณของเราเลย คือแบบเห็นสัญญาณปุ๊บ ตัดสินใจได้ปั๊บ แล้วนี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมการจด Trading Journal มันถึงสำคัญมากๆ พวกมือโปรเขาไม่ได้จดเพื่อมานั่งดูว่า เฮ้ยวันนี้กำไรเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่นะครับ แต่เขาจดเพื่อวิเคราะห์การตัดสินใจของตัวเอง วิเคราะห์อารมณ์ตอนนั้น แล้วก็กระบวนการทั้งหมด มันก็เหมือนนักกีฬาที่แข่งเสร็จแล้วต้องกลับมานั่งดูเทปการแข่งของตัวเองนั่นแหละครับ เพื่อหาจุดที่ต้องแก้ เพราะเป้าหมายจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การชนะแมตช์นี้ แต่คือการ up level ฝีมือของตัวเองเพื่อสู้ในแมตช์ต่อไปต่างหาก เอาละพอเรามีกระบวนการฝึกที่ชัดเจนแล้วเนี่ย มันก็จะมีอีก step หนึ่งที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย ก็คือการค้นหาว่าอะไรที่มันเหมาะกับเราจริง ๆ พูดง่ายๆก็คือ เลิกพยายามเป็นคนอื่น แล้วหันมาเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดให้ได้ คุณสตีนบาร์เกอร์เขาเปรียบเทียบไว้ได้น่าสนใจมากเลยนะครับ เขาบอกว่าอย่าพยายามเป็นเสือ ถ้าธรรมชาติจริง ๆ ของเราเนี่ยเป็นหมาป่า คือเสือมันอาจจะเร็ว ปราดเปรียวทรงพลัง แต่หมาป่าเองก็มีจุดแข็งของมันนะ คือเรื่องการวางแผนการทำงานเป็นทีม เทรดเดอร์ก็เหมือนกันเลยครับ เราไม่จำเป็นต้องเร็วที่สุด หรือแม่นที่สุดก็ได้ แค่ต้องหาเกมที่ใช่ หาสไตล์ที่มันเข้ากับธรรมชาติของเรา แล้วเล่นเกมนั้นให้เก่งที่สุดก็พอ และคำถามคือเราจะหาไอ้จุดแข็งของตัวเองเจอได้ยังไงล่ะ ลองเริ่มง่ายๆแบบนี้ก่อนก็ได้ครับ ลองย้อนกลับไปดูการเทรดครั้งที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละใช่เลยอ่ะตอนที่ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมด การตัดสินใจมันลื่นไหลมากๆ หรือว่าการวิเคราะห์แบบไหนกันนะ ที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจสุดๆไอ้ความรู้สึกคลิกพวกนั้นแหละครับ คือเบาะแสสำคัญเลย ที่จะชี้ไปที่จุดแข็งตามธรรมชาติของเรา พอเจอแล้วหน้าที่ของเราก็แค่สร้างระบบการเทรดขึ้นมารอบๆจุดแข็งนั้นเลย มีประโยคนึงที่อยากให้จำไว้ให้ขึ้นใจเลยครับ ตลาดเนี่ยไม่ได้ต้องการให้เราเป็นคนที่เก่งทุกเรื่องนะ แต่ตลาดต้องการให้เราเก่งแค่บางอย่าง แต่ต้องเก่งแบบสุดขั้วไปเลย ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราเอาเวลาทั้งหมดไปกับการแก้จุดอ่อนของเรา มันก็เหมือนพยายามลากคะแนนที่ติดลบให้กลับมาเป็นศูนย์เท่านั้นเอง แต่ถ้าเราเอาเวลาไปต่อยอดจุดแข็งของเราล่ะ มันคือการเปลี่ยนจากคะแนนบวกอ่ะให้กลายเป็นบวกแบบมหาศาลเลยนะครับ และในที่สุดนะครับ เครื่องมือที่ผมว่าทรงพลังที่สุดเลยนะ ที่จะทำให้เราเติบโตในเส้นทางนี้ได้อย่างยั่งยืน ก็คือการเรียนรู้ที่จะเป็นโค้ชให้กับตัวเองนี่แหละครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ เวลาที่เราสวมหมวกของผู้เล่นเนี่ย เราก็จะคิดแต่เรื่องผลลัพธ์ตรงหน้า แพ้ ชนะกำไร ขาดทุน แต่พอเราถอดหมวกใบนั้นออกแล้วสวมหมวกของโค้ชปุ๊บ โฟกัสของเราจะเปลี่ยนไปเลยครับ มันจะกลายเป็นการมองภาพรวม การพัฒนาระยะยาวคำถามในหัวเราก็จะเปลี่ยนไปครับ จากที่เคยถามว่า วันนี้กำไรไหม มันจะกลายเป็น เอ วันนี้เราทำตามแผนได้ดีแค่ไหน หรือเราได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดวันนี้บ้าง เอาเข้าจริง ไม่มีใครในโลกนี้เข้าใจเราได้ดีเท่าตัวเราเองหรอกครับ แล้วก็ไม่มีใครที่จะอยู่กับเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมือนตัวเราเองด้วย เพราะฉะนั้นโค้ชที่ดีที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับเรา ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย แต่คือคนคนเดียวที่เห็นทุกการตัดสินใจของเรา รู้สึกถึงทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น และพร้อมที่จะกลับมาดูเทปการแข่งขันกับเราอย่างซื่อสัตย์ที่สุด ซึ่งคนคนนั้นก็คือตัวเราเองนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะกดเทรดครั้งต่อไป ลองเปลี่ยนมุมมองสักนิดหนึ่งนะครับ มองว่านี่ไม่ใช่การเข้าไปวัดดวง แต่เป็นการเข้าไปฝึกซ้อมที่มีค่ามากๆ ลองตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ให้ตัวเองดูว่า ในการซ้อมครั้งนี้เราจะฝึกเรื่องอะไรเป็นพิเศษดี อาจจะเป็นการฝึกรอสัญญาณอย่างอดทน หรือการฝึกตัดขาดทุนตามแผนอย่างเด็ดขาดก็ได้ เพราะเชื่อเถอะครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโฟกัสที่กระบวนการได้ถูกต้องแล้ว ผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยมันจะตามมาเองอย่างแน่นอน